โอเค เรื่องนี้คืออยากมาพูดในฐานะที่เอ่อเราตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อยากขอแสดงความคิดเห็นหน่อยเถอะ จริงๆ ถ้าสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวเยอะขึ้นแบบมากๆเลยใน TikTok เอาจริงๆนะคะ ถ้าใครที่ตื่นรู้แล้วเนาะหรือคนที่ตื่นกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ มันคือเรื่องปกติมากๆ ต่างประเทศนะคะ เขาตื่นกันก่อนประเทศไทยเนี่ยเยอะมากมากๆแล้วนะคะ ถ้าพิมพ์หาในแฮชแท็กที่เป็นของต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศอะเขารู้ก่อนเราอะมันเป็นหลายปีแล้ว ซึ่งมันดีแล้วนะคะ ที่ตอนนี้มีชาวแสงมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เอ่อให้ใครหลายๆคนนะคะ ที่ไม่เก่งด้านภาษาเนาะแล้วเขาก็มาแปลให้นะคะ แทนที่เราจะรับข่าวสารแต่ว่าแต่ว่าเราก็จะไปเห็นคอมเมนต์นะคะ ที่เขาจะพูดว่าเออเลิกกิน บี ห้า แล้วตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วค่ะ หรือว่าพอผมเลิกดมผมก็ไม่เห็นแล้วอะไรแบบเนี้ย คือคนไทยอ่ะเข้าใจนะคะ ความติดตลกหรือความไปเรื่อยอ่ะ แต่บางทีเนี่ยถ้าเราหัดทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วเนี่ยเออคุณจะไม่ตัดสินอะไรพวกนี้ด้วยอะไรแบบนั้นนะคะ แต่เอาจริงๆเดินสายนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเจอคอมเมนต์ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ต้องตั้งรับอ่ะเนาะ เพราะว่ากว่าคนจะตื่นในเรื่องเรื่องนึงนะคะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ดูได้จากเรื่องราชวงศ์บ้านเราก็ได้เนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ เรา not all นะ เราใส่คำว่า not all นะคะ คือทุกคนเนี่ยใครที่เปิดใจเนี่ย ถึงจะไม่เชื่อแต่ว่าเปิดใจอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นปัญญาชนที่อ่าโอเค รับสารข้อมูลได้แม้จะจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่คนที่ไม่เปิดใจนะคะ แล้วก็ถามหาหลักฐานไหนละรูปถ่าย ไหนละนั่นไหนละนี่ไหนละนั่นไหนละนี่ ทุกคนค่ะสิ่งที่เรารู้หรือสิ่งที่เราเห็นมาตลอดคุณจะเชื่อได้ไหมว่ามันคือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง จะรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการให้เราเห็นเฉยๆ คุณเชื่อสื่อได้มากแค่ไหน แค่ตอนนี้เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มอื่นๆทางออนไลน์ที่มันกระจายได้มากขึ้น คุณก็เลยเหมารวมเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้อย่างนี้นะหรอ เราจะเชื่อได้แค่ไหนคะกับสื่อหลักดูได้จากข่าวในไทยก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ข่าวเวลามีข่าวอะไร ข่าวที่ควรจะออกยังไม่ออกเลย แต่ถามว่าชาวแสงทุกคนที่โดนคอมเมนต์ประมาณนี้เนี่ยเออเขาโกรธกันไหมนะคะ เขาก็ไม่ได้โกรธนะคะ ทุกคน เพราะว่าหน้าที่ของทุกคนที่ตอนนี้มากระจายข่าวเรื่อยๆเนี่ยก็คือทำหน้าที่เพื่อปลุกทุกคนให้ตื่น คือที่เราจะบอกนะคะ ที่ทุกคนถามหาหลักฐานหลักฐาน ทุกคนสามารถหาหลักฐานได้เลยค่ะ แต่ว่าคุณจะหาไหมแค่นั้น หรือคุณแค่อยากคอมเมนต์เฉยๆ